เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับคันนี้เป็น Toyota นะครับ Toyota Corona รถมือเดียวเดิมๆเลยนะครับ ไม่เคยแก๊ส เครื่อง 1.6 เกียร์ออโต้ครับ ไมล์น้อย ช่วงล่างดี เครื่องดีครับ วิ่งไกลได้สบาย แอร์เย็นครับ ภาษีก็ไม่ขาด ตัวรถพร้อมใช้เลยนะครับ ราคาก็ต่อรองได้พอสมควรนะครับ พอสมเหตุสมผล คันนี้พิกัดดูรถอยู่โคราชนะครับ ก็นครราชสีมานะครับ โคราช สีสันก็เงางามรอบคันนะครับ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านเลยครับ เป็นเครื่อง 4A นะครับ 1,600 ซีซี สภาพห้องเครื่องไม่มีรอยชนหนักนะครับ คานหน้าเรียบๆซุ้มโช้ค รอยตะเข็บรอยอาร์คจากโรงงานยังอยู่ครบๆ หน้าต่างไฟฟ้านะครับ เบาะผ้าสลับกับหนังครับ สภาพดีนะครับ ด้านหลังมีขาดตะเข็บบ้างเล็กน้อยนะครับ ตามรูปนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ครับ ก่อนออกเดินทางก็นัดหมายกับผู้ขายนิดนึงนะครับ จะได้ไม่เสียเที่ยว เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ